สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรากลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆจ๋า วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดในหนังสือชุดกิจกรรม Begin to Write นะคะ เด็กๆจ๋าให้เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมา แล้วเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ 6 เลยค่ะ เด็กๆเปิดหน้าที่ 6 หรือยังคะ เด็กๆเห็นหรือเปล่าว่าหน้าที่ 6 เนี่ยเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปกระเป๋าหนังสือหรือกระเป๋านักเรียนนะคะแม่เคยสอนคำศัพท์คำว่ากระเป๋านักเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆยังจำได้อยู่หรือเปล่า คำศัพท์ภาษาอังกฤษคำว่ากระเป๋านักเรียนเนี่ยคือ school bag school bag กระเป๋านักเรียนหรือกระเป๋าหนังสือก็ได้นะคะ เด็กๆจ๋า วันนี้เนี่ยก็จะให้เด็กๆเนี่ยเขียนตามรอยประคำว่า school bag หลังจากเด็กๆเขียนตามรอยประแล้วเนี่ย เด็กๆต้องระบายสีรูปภาพด้วยนะคะ เด็กๆจ๋า ต่อไปให้เด็กๆเปิดไปที่แบบฝึกหัดหน้าที่ 7 นะคะ หน้านี้เนี่ยจะมีคำศัพท์อยู่ทั้งหมด 6 คำ เป็นคำศัพท์ที่เด็กๆเคยอ่านกันมาแล้วนะคะ ให้เด็กๆดูตามลูกศรที่ครูแป้งชี้นะคะ ก็จะมีคำว่า pen pen แปลว่าปากกา pencil ดินสอ ruler ไม้บรรทัด eraser ยางลบ book หนังสือ และคำสุดท้ายค่ะ school bag กระเป๋านักเรียน เด็กๆจ๋า ให้เด็กๆสังเกตดีๆนะคะ ด้านข้างเนี่ยจะมีเส้นบรรทัดอยู่ เห็นหรือเปล่า เขาให้เด็กๆเนี่ยนำคำศัพท์เนี่ยไปเขียนที่เส้นบรรทัดตามแบบเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฝึกเขียนพร้อมๆกันนะคะ
เด็กๆจ๋าให้เด็กๆสังเกตวิธีการเขียนจากครูแป้งดีๆนะคะ ในตัวอย่างเนี่ยคำศัพท์ภาษาอังกฤษแต่ละคำเนี่ยตัวที่อยู่ด้านหน้าสุด หรือตัวที่ขึ้นต้นคำศัพท์เนี่ยจะขึ้นต้นด้วยอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ส่วนตัวที่อยู่ในลำดับถัดไปเนี่ยเราจะใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กนะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกเขียนพร้อมๆกันเลยนะคะ คำแรก pen ปากกานะคะ จะเริ่มเขียนจากตัว P พิมพ์ใหญ่นะคะ หลังจากนั้นจะเป็นตัวพิมพ์เล็กทั้งหมด ตัว E แล้วก็ตัว N นะคะ ต่อไป pencil ดินสอ เหมือนเดิมค่ะ เราจะเริ่มจากตัว P พิมพ์ใหญ่ แล้วตามด้วยอักษรตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดนะคะ ตัว E N C I แล้วก็ L นะคะ ต่อไป ruler ไม้บรรทัด เราจะเริ่มจากตัว R พิมพ์ใหญ่นะคะ ตามด้วยตัว U พิมพ์เล็ก L E แล้วก็ R นะคะ ต่อไป eraser ยางลบ เราจะเริ่มจากตัวที่อยู่ด้านหน้าตัว E พิมพ์ใหญ่นะคะ หลังจากนั้นตัวต่อไปจะเป็นตัวอักษรพิมพ์เล็กทั้งหมดนะคะ R A S E แล้วก็ R นะคะ ต่อไป book หนังสือ เราจะเริ่มจากตัว B พิมพ์ใหญ่นะคะ ตามด้วยตัว O พิมพ์เล็ก 2 ตัว ตัว O พิมพ์เล็ก 2 ตัวเนี่ยถ้าเขียนติดกันเราจะอ่านว่า double O นะคะ แล้วก็เป็นตัว K นะคะ ต่อไป school bag กระเป๋าหนังสือหรือกระเป๋านักเรียนนะคะ เราจะเริ่มเขียนจากตัว S พิมพ์ใหญ่อยู่ด้านหน้าตามด้วยตัว C ตัว H ตัว O 2 ตัวเราอ่านว่า double O นะคะ แล้วก็ L B A แล้วก็ G ค่ะ เด็กๆจ๋าหลังจากที่เด็กๆเขียนเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมระบายสีรูปภาพด้วยนะคะ
เด็กๆจ๋าเราก็ทำแบบฝึกหัดกันเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้ครูแป้งดูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
Pen. Pencil.
Ruler. Eraser.
Book. School bag.
แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย